จิ้มแบบฉ่ำๆได้เลยนะคะ น่ากิน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับกวางเจาเข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู เต้าหู้ทอดน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำมันยังไง ไปดูกันเลย
มาเริ่มเตรียมในส่วนของเต้าหู้ขาวค่ะ ถั่วลิสงคั่วบด น้ำตาลโตนด น้ำส้มสายชู เกลือป่น และพริกสดตำหยาบค่ะ โดยกวางจะตัดเต้าหู้เป็นชิ้นๆไว้ค่ะ ของกวางจะตัดเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้นะคะ จากนั้นกวางจะตั้งกระทะใส่น้ำมันไว้ค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเอาเต้าหู้ลงทอดได้เลย กวางจะใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ลองขยับดูนะคะ ถ้าไม่ติดกระทะด้านล่างเริ่มเหลืองก็กลับด้านได้เลยค่ะ กวางจะค่อยๆกลับด้านทอดไปนะคะ จะทอดให้เหลืองทั้ง4ด้านเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเอาขึ้นได้เลยค่ะ จากนั้นกวางจะตั้งหม้อใส่น้ำตาลโตนดลงไปค่ะ และตามด้วยน้ำส้มสายชู เกลือป่นค่ะ ตั้งไฟต้มให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ กวางจะปล่อยให้เดือดๆแบบนี้อีก5นาทีค่ะ ครบเวลาปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ แล้วกวางจะตั้งกระทะน้ำมันต่อนะคะ พอน้ำมันร้อนเอาเต้าหู้ลงทอดอีกครั้งค่ะ ในรอบนี้กวางจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ ทอดให้ผิวตึงๆทั่วทั้งชิ้นเลยค่ะ ได้แบบนี้เอาขึ้นเลยค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เอามาตัดเป็นชิ้นๆไว้เลยค่ะ ขนาดชิ้นตามต้องการได้เลยนะคะ ของกวางได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นกวางจะเอาพริกมาใส่ในน้ำจิ้มที่เย็นแล้วนะคะ คนๆให้เข้ากันก็ใช้ได้เลยค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะ และใส่ถั่วลิสงคั่วบดอีกหน่อยค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดของเราค่ะ จิ้มฉ่ำๆได้เลยนะคะ น่ากิน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ เต้าหู้ทอดน้ำจิ้มรสเด็ดที่กวางทำในวันนี้นะคะ ตัวเต้าหู้เขาก็จะกรอบนอกนุ่มใน ส่วนน้ำจิ้มก็เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด อร่อยเด็ดโดนใจมากเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย